มาได้ดูเ่นซื้อไเอางยางให้ซื้อแม่ซื้อนั้งก่อนแม่ซื้อซื้อแถแล้วซื้อคุณแถเลยนั่งดวงตานั่งดวงตาหรือวะ่สกุลแม่ บ่สบายปับแล้วกันหลังจากลูกออก้วฮะแต่เพื่อเป็นเอาหยั้งบบนี้แม่ว่าสังซื้อเป็นลูกโรให้เลยสินะมันเป็นเสีจแต่ลูกจังเคลีย์ว่ามีมีจักคะแนนคะแนนสิน่นต้องไปยซื้อก่อนดวงตาดวงตาหนังสกุลยังไงดวงผสมเนาะ

เขาคะแนนจะได้เราได้เหรอเนี่นี่นะตัวนี้ใจอ่อนเลยตัวนี้ชกะตนมีคนหูเย่ชือเขาน่อเาอ้มันมันใจอ่อนนะมันใจอ่อนมันเป็นกลุ่มโอ้คือมันที่เซยเรเยสมรอยเลยมั้ยจเานี

เอาเอาแปปูกันเ้ให้เราแปปูก็นด้นี่น่ะกบงไปสมัคีอันนี้นี่บอกเอาเรแปปูเยเออแปโปอะไรคชื่อคชื่อคร่วงนี่ไม่ไม่แปะโปนี่แปปเออขนาดนันแปัหลายโอเคจบ

เอออ้าอย้อตองยังใส่คามากซื้อนอนมาุยใซื้มานเแม่หาสององสอยังกาบ่มธเออซื้อสองสองสามสอขายไเขาจะบวสมักคือก้อนทั้งซื้อเออเจวาหาห้ทันพอเออแซนกบหาวาพอแล้วคือแม่อ่านพอแล้วพื่อนเพ่จโจไปยังเงื่อน่ะ ไม่ดวงเอครไม่ดวงนะครับแต่สตัวเจ้าขาเเออจะาว่สมคร่ทว้ก็จะสมครก่อนเออสมาร์ทก้อนยานนี้เขาวันี้พรอมจะสมครเสมครไว้้นแลสมรไว้แล้ววันหยไปไปกนไปับก็เมนนีมันก็ต้องมีข้อมูลคลายเนาะเวาเปนเผื่อโฆษณาให้ดีขอโทษดิดี ยักไม่ลบูนี่แห้งเลยดีไหม่ะ้อริ้นัไม่ใช่เดีอริ้นถามัใ่อมเดี๋ยวบก็เสจกับมิแตอรข้ารียบร้อยแล้วนะใส่ก้อนผสมมค่านี้ว่าใส่เลย่ังแบกแห้งแบกแล้วคัดจีบแบกใส่สูอเข้าอัตัสงหน่สัหก้อยห้ิบแม่แต่คุณแม่นึ่กัน้าพันกีบตคณ เอาเป็นชุดสมัครอะไรันจะได้เนนักการศึกษาแม่แม่ซื้อเป็นคะแนนเข้าเนี่ยเลยคะแนนได้บาดีแล้งผานเข้าสมัครเพราะว่อยากอยากตอนนี้แม่แม่ต้องซื้อเป็นร้อยคะแนนเข้าต่อเมก่อนเรื่องแรกแต่ละคนต้องพานอีกซันเพราะว่ายังยังน้อยหันต้องเป็นเป็นแบบคะแนนพี่ต้องมหาแล้คะแนนจะเริ่มต้นที่ร้อยคะแนนปุ๊บเก็สสะมแม่ซื้อต่อซื้ออย่าต่อไปก็เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินคืนเลยแต่ละอย่างสิตอนนี้ ตอนว่าสมัครมาสหลดสหลน้ำมูสมัครกดมดแต่เวลาเขาสื่อเข่จะบ่อ้นำเออขาวที่มีหลอดเนี่ยาน้ัวนี้หั่นกล่องหนึงิ้หองกองแสนซตัวนี้เป็นท้ายาคามูเราคาาไปเลยเพราะว่าเขาขายอยู่ท้องตลาดเห็นเป็นกล่องนึงสามร้อกามร้อยซิองนึ่งแสนาวเขาขายตามท้องตลาดนะตัวนี้ตัวเป็นอะไัากตัวเป็นกระเปื้ใส่ลูกเบิร์ลว่มนเมนเบิร์ลว่จะเป็นกระป กับพวกเด็กกอันใหญ่อันใหญ่เออคือตุ๊กแง่่ซิมันเบิด์มเมซิเอาเบิดแล้วคือตุ๊กแง่หันไปหันไปหันไปแบบสุดหนึ่งหันสุดหนึ่งหันเจ็ดสิบห้าพั่แต่เมซิไปขายหันสุดละแสนซานไปขายมืวอวานนี้สองสุดเ่าได้กำไรแสนซาวเืลเดขนมได้กำไรแล้เจ็ดสิบห้าพันไปย้ไปเลแล้วู่หนึ่งแสนส่บอมือ้มือทฝั่งให้ไม่ได้แม่เอาไห้เอาไห้แล้วนา้นนันน แต่แม่ในาก่อนมันยังขายมันหนั้งแ่เอเอาให้ขอซ่งซุดเออตัวน e ี้เป็นแซนครูหนึ是是่งแต่เป็นคูหนึ่งแามคนคสามสห่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าสองอันปกติเนแสนห้าแต่คันแม่ซื่อเป็นครูเลยหันตัวแสนสามแซนสามมันครูตัวนี้เออกตถึงเป็นคูได้นาะเป็นตัวเออักน้อยหันแนาะมันอะไรมันแสนชาเออเอีแมเขาไมเลยมันจะรูดไปอีกเลยเออเตอเออเออเ อันนั้ได้ก็ไม่ได้ดีสานึ่งหรัดได้กี่สูตรไปต่างหัวแล้นี่ยไปต่างหัวแล้วตอนไหนก็มาเอ่อเส้นช้าเสานสีนอเคจชี สิบองกมเดิมเดมิแล้วก็เอาไปข่ชมาชอง่อยลยสนิดเดยวปาาชมาชีมา่ปีกนตอนี้หั่นเป็นยัางน้อยหันแมั่าตรงมีร้อคะแนในตัก่นคือกาฟนี่ชงยคะแนนเลยคะแนนไม่ซื้อของพวกนี้แล้ได้เงินเลยแบบนี้บเอ โตกาแฟนี่มันจะเป็นคะแนนกาแฟนี่จะเข้าเป็นในตำแหน่งเฮาเออวันนี้ของเมย์จะซื้อบรอโกงแล้วเขาจะเป็นคะแนนบวกเข้าไปอีกแต่เป็นยืนไว้เลยใช่ไหมคะพี่นี่น้ำขวดละสิบสองสามพันสามแม่สิบสองสามพันสามเนี่ยเป็นลูกเงี้ยเลยเขาหมาแม่ซื้อให้ถือลงในแม่ได้กาแฟเพิ่มอีกสองถุงชุดหนึ่งสามพันสามน้อยคะแนนไปสิบสองสองกับได้เพิ่มอีกบ่สิให้ฮเพิ่ม คือมัาราคามันลดหมอคขาหมายคือแม่ซื้อสิบสองถุงหในร้อคะแนนเต็มเลยในราคาสามันสายปกติแม่อยากได้สิบปกติแม่ได้สิบถุงเนาะสิบถุงหัมันวัดมันวดเต็มมันวดเต็มร้อยคะแนนราคาบวกสามมันสามแต่บามันจะมีสุดแบบบาส2ิบสองถุงสามมันสามร้อยคะแนนเลยแม่เป็นสุดแ่คะแนนลอยเลยกัคเอาสงอย่างี้สนใจเมนทีกเมต้องเต็มห้ารอคะแนนในตุ่แล้วมันสมไปเรื่อยเมย์คืนพวกเมนสองเมนนี่ก็เต็มห้าร้อยดีดคือเมนบาสเมนินี่ โซโมราขวดชิสุอะไรมันเต็มลอยนะนี่ตอนนี้หันแม่ซื้อกาแฟแต่สุดเดียวสามมาสามมีนก็ติดลอยเลย คือว่าในกาแฟเนี่ยที่ส้องสองเงินสามพันสามร้อยแมได้เต็มร้อยเลยเต็มร้อยจะเอาพวกมันจะกะกระเล่นจะเอาเพิ่มเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพราะว่าเพราะว่าแม่อยากปุอยากแม่ต้องเต็มห่าร้อยคะแนนแบบเป็นตำแหน่งสูงสุดต้องเป็นห่าร้อยคะแนนเขาเคยหาร้อยคะแนนเลยไปให้มันสื่อให้มันได้ได้ร้อยนไปร้อยคะแนนก่อนภาษาจะไปร้อยไปจะกบวกมายาครับวกตอนนั้นบวกตัวนี้เขาไปกระเบิกระบิกระบวกไปเลย ดีประสิทตนั้นตันี้เราไม่บวกใส่ก็ได้บ่กได้เนาะแต่ได้แต่ีมันเป็นร้อยละดิแมะร้อยละมันเป็นร้อยละ้าจะเอากระพี้อนองพงมัยถือจะบอกมันรุ่นร่นจะบริจาคหลายจะบอกขันกระลุดมันดุดแต่มันจะกันเท่าทลายปกติหั่นสักสมร้อยห้สบเนาะมันเส่นซ้าวบันนี้หั่นมันตกถือแต่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มมันถือแต่ถงหนึงเก้าสบามพันหารกี่จากแสนซาเมซื้อแต่แม่ก็ไปขายแสนซาต่ัดท้องตลาดก็ขายแสนบซอนก็ได้เกือบสามส0บหนมงหนึ่งแม่กำไรหนึ่งสบุพันหารกต่อถุงต่อถุงาเข้าซสื้อน้อยนี่มันสิบสิเลยแม่ได้กำไรอัสุดหนึ่งสามแสนสิบแปันในสิบจอนจะได้สามแสนปลายเ้ืย แต่พอลงคืนสามพันกว่าบาทเาก็ได้พันพันได้กลับมาไรางเี้ยววันนี้มาลบมาลบอันนั้นอีกแบบนี้เรายังโหนะมาลบอัน่าพันคะแนนนะนะสื่อใจจะคลองดิเขาต้องสื่อใก็ในโลกเมีลกเลยไม่อ่านบอกสั่งเงินให้ลงตรงบอคะแนนนะเออใน ชิ้องุงหนึ่งใครคะแนนจะไปลอยแนนโอ้มีดีตัวเขาเองเนีตรงมีคะแนนก่อนตเอรงมีคะแนนก่อนก่อนยงน้อยาจได้เครื่องอย่างกัเอาเขาไปเดี๋ยวเต็มเพราะว่า่าคนต้องเต็มห้ารอยคะแนนเป็นตัวเกณสมบัติ่จริงๆอะปองไหมเป็นห้ารอยแต่ว่าพี่ลอยจอนก็ได้เสียไ้าเงี้ยโค้ชโค้ชโค้ชโ้้ชโ้ชไค้ช้ช้้้้้ค้้ ไม่ใช่าแสนสามก็ได้จริงแสนสามก็ได้ไม่าแสนสามก็ได้เลาเต้ย่ขายแสนแม่กำไก็ยังได้เ่่ไหม่คืขายแสนาทั่วประเทศแล้วแสนซาวทประเทศเ่าเขาขายแสนสหมดขาไรเถ้าว่มาซื้อน้ำพนี่พิุห้ ไม่เจี๊ยบถิ่เซ็ตมึงโโลขอให้ได้เจี๊ยบบ่มีบ่ย่าล่ะโอ้น้ำมือผันบ่โอ้บ่เล่วเนาะคือไปหนานงร้ายร้ายเถื่อเอาจังปุ๋มเจ็บเอาเอาจังห้าม่นังกาแฟแม่เอวชนึงเนาะ กาแฟนึ่งส่วนใด้นาอยคะแนเนเต็มะราคากรลุดอีกคะแนนก็ได้อีกลดหน่อยอราากายจบ้มันกระบนหน่อยแล้วไม,มันมาเมน,มานี่ยนะกะอเคับสบูหันที่มันได้คัสบ,บูหันสุดนึงก็ร้อยคะแนนสองพั้าสี่สิบก้อนซาแบซาวจะม,มาขายกาแฟจะเาขายกาแฟก่อน้ไม่ซีดแล้ซากขายสบูแม่มซีดแล้วนะขายสบูอันนี้มีตัวเล็กกว่พอนี มันเหล่แต่กลุ่มนี่แม,ม,ม,ม่กลุ่มกาแฟแม่กมกมมคากาแฟเออเราขายก่อนาสามสิบหาคนเราขายก่อนก่อนสามสิบห้าเราขายซคาซมาชิกเพราะว่าเวลาเขาสื้อเป็นสูตมันมันต่ำลงมันต่ำลงแม่ก็ลงอลงขามาตทดตางนีลองานเราสองัหาฮนอัน 4, นั้นีไ สบอวาก่อยเอาามาัยเอากาแฟนึงสูกนึงมันก็เป็นสุดมันอีกมันเป็นสุดคะเนนมันนะนี่ยยาเลเอากาแฟกกาแฟก็ได้เฮ้ยมีขายเรอยู่แล้วอันนี้องนี่เป็นเมกงแล้วเมกิงแล้วเมฮัน บยฟังราบกของหนูแล้วแต่เริ่มต้นพุ่นเราเออเราไหนอยู่แล้วประเภทคล้ายๆับเนลนะแ่สิฟัเา้มกันนี่นี่ปรเภทสดสยังเตัวนี้กู้หนึ่งนอกแล้วนอกเออยุดก่อนสมกันก่อนเป็นไม่การบ้าโหลดเยี่ยมขาเีเขา2ตัวกนก็ได้อไปรโก่อนก็ได้ทอง จำน้อยไม่ออแล้วก็เเอะคนเธอะคนมาเยนเยจังหเล็คนเย็นๆมัหลวเป็นคนเป็นคนเวลาเข้าไปไปเจมนบซพืก่เคืออาชีพแเียวเป็นโลกยังสบายองนะานคือโเคเลยเรื่อไม่กี่เน้ะ เออ้าวเสียหอน่มากอ่นเนี่ย้าวเสือเนี่ยเสือมะเาเยอเออ่เจ้ากับไปบอกตเห้เสอเื่อนองเสือเือซองมเสือซองมนืออคกออาตัวนี้เหถึงเพันึงนราคาเสมัสีเนาะตัวหน่อยบอตัวนัพันนึงมนพันนึงนี่ะจังเป็นพันหาเอันเก่าพันเก่าเขาขายเซมัสี ก็ขายตามเพชรตามลายตามทีเม็ดเกิดาบริษัทบริษัทโลกคือวันนี้เขาเป็นสมาชิกแล้วเขาขายสองคนสี่ต uhm. ัวใหญ่ตัวน Is ี้มันหกิเม็ดห้าสิบคะแนนนหันเนี่ยอกื้อหกชินแ่ัวหาเศษเขาพุ่นแล้วหาเศษหนุ่มแม่นเนี่ยแม่นประมาณหนึ่งหาเซมีนะสี่มีต้สองหา้ออันนี้มันเพะสองพั